สวัสดีค่ะ พบกับน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ วันนี้นะคะน้องมิ่งอยู่ทีมงานเสี่ยสานะคะทุกคนเฮียสาค่ะทุกคนค่ะวันนี้ โอ้ เดินตามพี่ฮิงไปเลยนะวันนี้
โอนไปแล้วครับโอนไปแล้วเมื่อกี้
เขากำลังจะกินข้าวกันนะ
กินน้ำ
ข้าวครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ โอ้กินข้าวยัง
กินข้าวอยู่เดี๋ยวผมส่งให้
พี่เสกมันมาแล้วได้เหรอ
ยังครับยังครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆผมมาโต
เขากำลังจะกิน ข้าวอะไรนะคะทุกคน
รุยครับโอ้นั่งไงเลยเจ้า ครับ
ครับ
นี่ก็กินข้าวแล้วนะจ๊ะกินข้าวแล้ว
อยู่กับผมบักโตซูโม่ครับ
เอานี่แสงเสียมากเลย วันนี้ได้มาขับซูโม่ครับร็อกกี้แล้วใส่แจ็คยิกแล้วครับ
มันขโมยไปอีกแล้ว
พลังงานเลยเนาะ
เฮ้ยรถนี่ของใครวะซูโม่สีน้ำเงิน ครับ ใช่ของสเกล
ครับ
ที่ขับ
อยู่ใช่
มาเจ้าของ
นี่อะไร
น่าจะคันละ
อยู่ไหนไม่รู้ของ
20 30คันนี่คันที่
อ๋อ
ดูกับข้าวค่ะทุกคน
ถูกร่างเนี่ย
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ก่อนมันเท่กว่านี่
ใช่
ตัวนี้ทำไมมัน
300ถึง400
มันล้ม
300ถึง400
นั่นแหละแล้วแต่หนังหน้า
ก่อนของ FT
โอ้ย
ทำตามมันนี่
แจ๋ว
แล้วจ้างลูกน้อง
มีแหมาหน่อย
เขากินเหล้าเมา
แหมาหน่อยอยู่เจ็ดมือแล้วเนี่ย
นี่รถคันนี้
โอ้โหนี่ครับคนดังครับตังรุยครับ
จะมองใครคนไหน ร้องเพลงนี้ทั้งวันเหรอทุกคน
เอาเลยกินได้กินได้ผมก็ดีใจแล้ว
ไม่เจอคนที่ไหน
มีใครอายไหมนี่
นี่ไม่มีกับข้าวอีก
มีใครอายไหมนี่
ต้องไม่มีสิ
ใครจะกล้ากินข้าวด้วยวะเด็
ผมว่าปิดกล้องก่อนดีกว่ามั้ง
พี่เสกอายนะพี่เสกอ่ะ
กินเสร็จเมื่อกี้ครับ นี่หน่อยนะ อร่อย
บอกรุย
ป้อน
ทำไมกางเกงทีเนี่ย
กินเมื่อกี้เอง
มาเดียว
ถ้าวันนี้คนน้อยสิ
กินเมื่อกี้กินแล้วก็ออกมา
วันนี้ไม่เยอะ
ลา
โอเคไปใส่
ลาป่วยลาป่วย
โอ้โหบายคนไทย
กินเมื่อกี้
เอาปิดกล้องก่อนเดี๋ยวอายเดี๋ยวอาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวอายเดี๋ยวอาย
ทำไม ถ้าได้อดใช้บางรุย ครับผม แล้วหัวเราะให้ฟังเลยชอบเสียงหัวเราะ
โอ้ทางอย่างงี้สบายเลยนี่ฝนตกได้เลยนี่
ไหนดูบอร์ดซิ นี่ทุกคน
ชอบคันไหน
ชอบคันทุกคันเลย
ชอบทุกคันเลย
แต่ชอบคันนี้สุด
อ้าว ทำไม
ขี้ตึก
แกเกียจ
ปล้นเลยไหม รวดเร็ว รวดเร็วว่องไวปลอดภัย
ธรรมดาครับช่วงนี้หน้าฝนครับ
เอ้พี่เสกอิ่มแล้ว
ยี่เท่านั้น
โอ้ดูข้าวลูกข้างหลังทั้งสองจานครับเขาจับสิครับโอ้ไม่กล้าจับเลย ไม่เอากินแล้ว กินมาเมื่อกี้เอง
กินมาเมื่อกี้
ไม่จะทิ้งกันเนี่ย
เอาไว้แกล้มเย็นแล้วนี่แกล้มเย็นแล้วนี่อันนั้นเหมือนกันทำไมไม่ใช่ใส่กันไม่เหมือนกันไงเนี่ย
จะไปเลย
พี่ฮิง พี่ฮิง พี่ฮิง
เนี่ยไง
พี่ฮิงพี่มีแฝดเสื้อละ มีแฝด มีแฝด
ใคร
คนกางเกงสีน้ำเงิน
เฮ้ยบังรุยบังรุยหันมา กูเสื้อขาดนักเละกูเราเสื้อขาดเหมือนกัน นี่
หนูบอกแล้วอ๋อ เห็นบอกแล้วว่ามีแฝด
ทำไมนะ
เทียเตอร์
นี่ครับ
ลงรถด้วยทำกำแพงด้วย
ไหนพี่ฮิงยืนยืนคู่กัน
เราเสื้อขาดเหมือนกันครับทีมงานนี้ก็อย่างนี้แหละครับ
เฮ้ย อันนี้เขาปลูกมะนาวไว้บ่
แต่นี่ขาดนักเละ
อยู่นี่เขาปลูกมะนาวแบบนี้บ่โอ้พี่น้อง ทีมงานนี้ก็ปลูกมะนาวนะ
เขาปลูกแบบนี้บ่
โอ้เดี๋ยวมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็เกิดเนาะ โอ้
รดน้ำรดน้ำรดน้ำ
เท่ดิ
รดน้ำ
ไอ้แซมเอาออกมาให้เขาคืนหน่อยนี่
เน่
ฝังไว้นี่เลยเขาปลูกไว้
โอ้นี่แหละ
เออไม่รู้อะไร
หุ่นดีๆมีแต่หุ่นดี
ดูกินดีแล้วครับพี่น้องครับ
เอาสิ
ๆซีมูรถ
ใครเทรนอยู่อิลทุกซีมูร
แกไม่กล้ากินเลยฮีมันเซลแกเยอะ เอาไปทิ้งแล้ว
เวลาไปเที่ยวไปเก็บไว้ ไปเก็บไว้กินนั่นน่ะ เอาไปซ่อนเก็บไว้
เออนี่
ลูกรังรอ
ไปลงในอีก ยังไม่รู้
นี่รถทุกคนรถจอดงูขันเร็วไปไหมเมื่อกี้
ใส่เสื้อพี่รุยนะ
เป็นแฝดพี่ฮีไง วิ่งหันวิ่งเห็นแล้ววิ่งเห็นแล้ว
ยกมือขึ้นสิ
โอ้ เดินนี้หมดเลย ไอ้กล้องหมดเลย
นี่เดิน
อย่างนี้วะ
แล้วเรามาดูไอ้ฮิงนะมาดูไอ้ฮิง
ก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
ทีมงานนี่หายกล้องมาเลยถ้าถ่ายเองไม่เป็นไรใช่ไหม
เรียนขึ้นเงิน
ขึ้นกี่คนละเอ้ย
เราวันละคลิปเองเรียนขึ้นจนชูพิชา
ไอ้ยามีความเอ็ดทำจริง
ลงเมื่อคืน800
นี่ได้ตังค์ยัง
500ไม่ได้ลง
ยังไม่เข้าเลยได้ตังค์ก็ยังไม่เข้า
เดือนวันนี้ได้กี่เหรียญ
อะไร
มันโมง ทำอะไรลงวันละคลิปได้4-5 เหรียญดู ด้วยไอ้ฮิง ลงวันละ10 คลิปนะ
ไอ้แซมลงวันละ10คลิปได้แค่8เหรียญนี้10เหรียญ อันนี้ลง
ไปแล้ว ไปไหม
บางรุยไปบางรุยจะไปคาราโอเกะแล้วฮะ
บังรุยซูชิครับผม ได้กี่เที่ยวแล้วครับ
ซูชิเลี้ยวซ้าย
ไป
ๆกินนะพี่
โอ้มาวิ่งด้วยหน่อยวะ
2 วัน 3 วัน
2-3 วันได้40 กว่าเที่ยว
ดีกว่าแซมมิ่งอยู่พี่ดุ้ย แซมมิ่งอาทิตย์นึงมาแล้วยังไม่ได้เที่ยวเลย
10 วันแล้วยังไม่ได้สักเที่ยวเลย
นี่ครับลงไปแล้วนะ
บางรูจะไปเที่ยวร้านอาหารแล้วนะฮะ
สว่างเกินไหมทุกคน
บางรุยร้านเดิมเด้อ
เยี่ย
ร้านเดิมร้านเดิม
ที่เราเคยไปด้วยกันใช่ไหมแซม
เออ
ไอแซมไปร้านอาหารเหรอ
<laughs>
ว่าอยู่คนเดียวแล้วสิ
ร้อนมากเลยทุกคน คือแบบแดดเปรี้ยงๆ
อยู่คนเดียวแล้วครับตอนนี้ครับ
<laughs> ข้างในสตาร์ทไม่ติด
รถพี่ต้องปั่นลม บางรุย
อย่า
ไปเที่ยวร้านอาหารแล้วครับพี่น้อง
โอ้โหสุดยอดเลยนะ พี่
เนี่ยดูอ่ะ
ร็อกกี้ค่ะทุกคน
แต่งเรียบๆไม่ต้องใส่นาซาอย่างสวยอ่ะ
วิ่งเริ่มดูออกแล้วทุกคนว่าอันไหนผิดอันไหน <laughs> แต่เมื่อกี้ยังงงหน้ายักษ์อยู่เลยอะ มาแล้วล็อกกี้
ไม่เข้าเลยได้แล้วยังไม่เข้า
คันนี้ก็ล็อกกี้เหมือนกันค่ะทุกคน นี่เสียทูนมารู้จักตีก็สร้าง ฝุ่น <laughs> ก็เป็นยัง อันนี้ก็ล็อกกี้เหมือนกัน
น่าจะของพี่บอกเรา เราเนี่ย
คันนี้ก็ล็อกกี้เหมือนกันค่ะ <laughs> รู้แค่นี้แหละ บุญรอดดั้มทีมค่ะ
ไอ้นู่นเป็นไรหนูคันนั้นน่ะ
ไม่รู้
ฮะ เป็นไร
เข้าออกเข้าออก เปิดประตู
พี่ต่อตามไปติด
ไปมา
พี่ต่อสายไม่ติด ไปดูหน่อยสิ ไปดูหน่อยสิไปดูหน่อยสิเป็นไง
ดูหน่อยสิ จะเป็นหมอไงเป็นพยาบาลหรือว่าไปดูอาการคนไข้
เป็นไรจ๊ะ
ใช่
<laughs>
มาแล้ว
ได้แล้วเหรอ ได้ <laughs> ถ้ารถหนักอะแล้ววิ่งขึ้นอย่างเงี้ยมิ่งว่าไม่ไหวแน่เลยอะมิ่งอะนะ
อ๋อเขาไปพ่วงกันบ่
ไม่รู้ไม่ชี้
ไปทำอะไรกัน
ใจ ไม่คิดจะมองใครคนไหน ลองได้ท่อนเดียวก็แค่นี้แหละจะลองทั้งวันเลย ไม่ได้ใส่แขนยาวมาด้วยนะทำไมเลย
ไรพี่โต
ใส่แขนยาวมาด้วย
หัวขาด กระตุกครับ
เอ้ยเขาบอกว่าเป็นรุ่นเก่าใช่ไหมทุกคน โอ้ <laughs> แล้วได้แล้ว แสงเยอะไปป่ะ คน
โอ้สวัสดีครับท่านเครับ
คน คันนี้ พี่วายขับนะคะ ไปแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ออกแดดแป๊บนึงไม่ได้ใส่นี่เลย เลยค่ะ